เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มิตรในเรือนเพื่อนในบ้านมาแล้ว เมื่อคราวที่แล้ว พูดถึง เมื่อพญามาร หมายที่จะกระทำให้ พระโพธิสัตว์นี้ ลุกออกจาก วัชระอาสน์ ให้จงได้ แต่ก็ พระองค์ก็ใช้ ขออภัย ขออภัย รู้สึกว่า ปอดจะไม่ดีซะแล้ว <laughs> นึกถึงบารมีสามสิบทัศที่พระองค์ได้กระทำมาก็ทำให้จิตใจเข้มแข็ง ไม่ได้เกรงกลัวต่อพญามารก็ยังคงนั่งประทับก็ยังคงประทับนั่งอยู่ที่ วัชระอาสน์นั้นโอ้โหพญามารโกรธมากนะ โกรธมากเลย พญามารโกรธจัดบันดาลให้ฝนเก้าอย่างอ่ะ ให้ตกลงมา ทำร้ายพระพุทธองค์เอ่อให้ตกลงมาทำร้ายพระโพธิสัตว์ ฝนเก้าอย่างแหมถ้าจะ ถ้าจะ เอารวบยอดกันแล้วกันนะรวบยอดกันแล้วกัน พญามารนี่โกรธจัดตาแดงก่ำเลยนะ ทำยังไงก็ยังไม่แต่ก็ยังไม่ย่อท้อนะยังพยายามยังไม่ย่อท้อ ยังไม่พ่ายแพ้ต่อต่อพระต่อพระโพธิสัตว์พยายามต่อไป บันดาลให้ฝน เร่งเร้าก่อน เร่งเร้าให้หมู่หมู่อมาตย์มารทั้งหลายเนี่ยรีบเข้าไป กลุ่มรุมทำร้าย บั่นเสีย แขวะคว้านควักเอาดวงพระหฤทัยออกมา สั่งกำชับหมู่พระหมู่พลพญามารทั้งหลาย หมู่พลพญามารทั้งหลายก็แวดล้อมเข้าไปแต่ก็เข้าไปได้ไม่ถึง บันดาลให้ฝนตกมาอีกยังไม่ย่อท้อ <laughs> บันดาลให้ฝนตกมาอีก เป็นโอ้โห น้ำฝนนี่ สูงท่วมเท่ายอดไม้ยอดไม้ คิดดูที่ว่าน้ำมาขนาดไหนแต่ก็ไม่ได้ทำให้ ชายจีวรของของพระโพธิสัตว์นั้นเปียกได้แม้แต่นิดเดียวนะ แวดล้อมมาเอ้า ถ้าอย่างนั้นก็บันดาลให้มี ฝนกรด ตกลงมา ก็กลายเป็นดอกไม้มาลามามาเอ่อก็กลายเป็นดอกไม้มาลามาบูชา มาบูชาพระโพธิสัตว์ซะอย่างนั้น โกรธ <laughs> พญามารเห็นเหตุการณ์นี้ยิ่งเพิ่มทวีทวีความโกรธเข้าไปอีก เอาบันดาลให้ เป็นฝนมีเป็นหอกเป็นหลาวเป็นแหลน ตกลงมาเพื่อที่จะให้ทิ่มแทงแต่ก็เปล่าเป็นดอกไม้บุปผามาลาบูชาพระองค์อีก เอาให้ฝน เม็ดทรายเป็นเป็นเม็ดกรดก็กลายเป็นรัตนมาลา อ่ากลายเป็นรัตนะเป็นแก้วเป็นแก้วแหวนเงินทองมาบูชาอีกโอ้โห มากมาย พญามารโกรธกำชับพญามารพวกหมู่พลพญามารเข้าไปเข้าไปหมดมัวลังรออะไรกันอยู่แล้วแต่ก็เข้าได้ไม่ถึงนะเข้าได้ไม่ถึง โอ้โห หลายอย่างนะที่พญามารกระทำเนี่ย ไล่ด้วยฤทธิ์ไม่สำเร็จจึงเจรจาอ้างว่าที่ตรงนั้นน่ะเป็นที่ของตัวเองนะ ดูก่อน สิทธัตถะ ท่านจะมานั่งอะไรอยู่ตรงนั้นเล่า ตรงนั้นตรงนั้นไม่ใช่ที่นั่งของท่าน มันเป็นที่นั่งของเรา ท่านจะมาแย่งที่นั่งของเราได้อย่างไร เจรจาแล้วใช้ฤทธิ์ต่างๆไม่ได้ผลแล้วอ่ะ ทำไงใช้ ใช้เจรจาใช้การเจรจาเขาบอกว่า จะสงบศึกสงครามได้ก็เพราะการเจรจา <laughs> เจ้าชายสิทธัตถะก็บอกว่าไม่ใช่ ท่านเคยทำบุญทำทานบารมีมาอย่างเราหรือเปล่า เราเคยทำทานบารมีมามากขนานับ ไม่รู้จะนับอย่างไรได้ แม้แต่กระทั่งที่เป็นชาติ กระต่ายที่เป็นกระต่าย ก็ยังกระกระโดดเข้ากองเพลิงกองไฟเพื่อให้ เนื้อหนังมังสะนั้น เป็นอาหารของหมู่พราน แม้แต่ชีวิตเราก็ยัง สละได้เลือดเนื้อของเราก็ยังสละได้ท่านยังทำได้อย่างเราหรือเปล่า แม้แต่การกระทำทุกขกิริยา ก็ไม่อาจที่จะมีใครทำเกินทำเกินเราได้ ทานบารมีของเราสร้างมามากพ้นขนานับ ท่านไม่อาจที่จะมาเทียบเราได้หรอก พญามารบอกอืม เราเคยทำมา เราเคยทำมาสิท่าน อ้าวถ้าท่านเคยทำมาแล้ว อะไรเป็นสักขีพยานให้กับท่านได้ พญามารก็ชี้ไปที่หมู่อมาตย์มารทั้งหลายพลพรรคของพวกมารทั้งหลายก็พวกนั้นไง คือพยานสักขีของของของเรา พวกหมู่พลพญามารอมาตย์ก็แซ่ซองสรรเสริญใช่แล้วใช่แล้ว <laughs> ใช่แล้วพญามารสร้างฐานบารมีมาอย่างมากมาย รัตนบัลลังก์นี้ควรที่จะเป็นของพญามาร ไม่ใช่เป็นของเจ้าชายสิทธัตถะ โอ้ใช่เริ่มใช้การเจรจาแล้ว แต่ก็ยัง ใช้ความเมตตา เจ้าชายสิทธัตถะหรือว่าพระโพธิสัตว์นี้ก็ยังใช้ เมตตา กรุณาต่อพญามารและพลพรรคพาพญามารทั้งหลายว่า เป็นเหมือนบุตรของพระองค์ ดูแล ด้วยความเมตตา มองหมู่พญามารด้วยความเมตตาเหมือนกับเป็นบุตรของพระองค์เลย อย่างไรเสียเราก็พญามารมันก็ไม่ยอม <laughs> เพราะว่าพระองค์เนี่ยดูถึงถึงแม้ว่าจะดูแลเมตตาพระองค์แล้วด้วยความที่ว่าปรารถนาจะ ข้ามพ้นโอฆสงสาร ข้ามขน หมู่สัตว์ทั้งหลายนี้ให้ ถึงนฤพานให้ได้ ถึงปรินิพพานให้ได้ เหมือนกับพระองค์ที่จะจะกระทำ พญามารก็ยังไม่ยอมอีก <laughs> โอ้ไม่ยอมย่อท้อเหมือนกันนะมารนี่ก็เออเอาดูสิ ทรงซักไซบุญของมารใครเป็นพยานเนี่ย ก็พยานก็พญามารนั่นแหละตรัสยืนยันว่าบัลลังก์ที่ประทับนั่งเกิดเพราะบุญของพระองค์มารขู่จะฆ่าจะจะใช้กำลังฆ่าแล้วนะ จะใช้กำลังฆ่าพระองค์แล้ว ทำไงได้อะ เออ <laughs> หน่อพระชินสี ในนี้ก็ใช้คำว่าหน่อพระชินสีกระทำอาการองอาจ สุรภาพกล้าหาญโดยยิ่ง ไม่ได้กริ่งเกรงแต่ภัยแห่งพระยามาร จึงมีพระบรรหารโต้ตอบว่า ฝ่ายพระยาวัสมดี ฝ่ายพระยาวัสสวัสดีได้สดับจึงตรัสว่าดูก่อนสิทธัตถะกุมาร ไฉนตัวท่านจึงไม่ได้รู้กำลังอาตมา และอาตมาประกอบด้วยโยธาเป็นอันมากท่านนี้ ตัวผู้เดียว เปลี่ยวจากเพื่อนทั้งปราศจากโยธา เรามีพาหาถึงสองพันพื้น กุมสรรพศาสตร์นานาพิพัฒน์พิพัฒน์พิธภัณฑ์ยุทธ ตัวท่านไม่มีอาวุธอยู่ในมืออย่างไรเล่าจึงมากล้าอวดดีกับเราอย่างนี้ คือโต้เถียงกันนะนะโต้เถียงกันใช้เจรจา ใช้ปัญญาใช้เชาใช้ เข้ามาหักหานกัน รบกันด้วยวาจาแหละ อ้าวสิบนาทีพอดีเลย สิบนาทีพอดีก็คงจะ ต้องยุติเอาไว้เท่านี้ก่อนนะ ก็ขอความสุขความเจริญจงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร